ONE ลุมพินี นักรบพร้อมสยบเมืองไทยเก็บแต้มชัยไฟต์ที่ 7 มวยถูกคู่โคจรมาเจอกันถูกเวลา นักรบ พร้อมเดินบู๊ตามสไตล์ถนัดแลกอาวุธหนัก เมืองไทย แย่งชิงแต้มชัยสำคัญในศึกใหญ่ ONE ลุมพินี 58 นักรบแฟร์เทค มวยขวาบู๊สนุกวัย 25 ปีจากสุรินทร์ฟอร์มกำลังเข้าฝักเก็บชัยได้ 2 ไฟต์ติดท้าชนนักชกรุ่นพี่ขวัญใจในวัยเด็กเมืองไทยพีเคแสนชัย จอมอึดสายแข็งวัย 30 ปีจากบุรีรัมย์ที่หวังเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาให้ได้โดยเตรียมวัดแกร่งกันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอ ในศึกใหญ่แห่งปี ONE ลุมพินี 58 ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ 5 เมษายนนี้ นักรบ ฟิตร่างกายดีพร้อมลุย สำหรับนักรบพัฒนาฝีมือขึ้นมาอย่างรวดเร็วแจ้งเกิดในศึก ONE ลุมพินีเต็มตัวด้วยการเก็บชัยชนะได้ถึง 6 จาก 7 ไฟต์โดยเกมล่าสุดในศึก ONE ลุมพินี 49 เมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมาเจ้าตัวโชว์ความใจสู้ให้ทุกคนได้เห็นหลังพลาดโดนนับไปก่อนแต่ฮึดกลับมาชนะคะแนน เพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝน ได้แบบสุดมันคว้าโบนัส 3.5 แสนบาทไปครองได้เป็นครั้งที่ 3 ส่วนด่านต่อไปเจ้าของฉายาขุนเข่าพลังช้างต้องพบกับไฟเหมือนฝันเมื่อต้องปะทะฝีมือกับไอดอลในการชกมวยไทยของตัวเองอย่าง เมืองไทย ที่ไฟล่าสุดในศึก ONE ลุมพินี 46 เมื่อเดือนธันวาคม 66 สะดุดแพ้คะแนนนาบินอานานแบบน่าเสียดาย พร้อมตัดสินใจปรับตัวมาชกในรุ่นฟลายเวทเต็มตัวครั้งแรกน่าสนใจมากว่าศึก บูปะทะบูครั้งนี้ฝ่ายไหนจะเป็นผู้ชนะ นักรบ versus เพชรทองหล่อ ไม่บ่อยครั้งที่นักชกคนหนึ่งจะได้สู้จริงบนเวทีกับจอมบูขวัญใจของตัวเองโดย นักรบพร้อมตอบรับโอกาสสำคัญนี้ด้วยการตั้งใจทำผลงานของตัวเองให้ออกมาดีที่สุดพร้อมยืนยันไม่กังวลที่ต้องเจอกับไอดอลจอมเก่าอย่าง เมืองไทย ที่กำลังต้องการชัยชนะอย่างมากเช่นกัน ตอนทราบว่าจะได้เจอกับพี่เมืองไทยผมรู้สึกใจหวิวๆอยู่เหมือนกันเพราะผมมีเขาเป็นไอดอลในเรื่องของการชกมวยมานานสมัยผมชกมวยอยู่แถวบ้านเกิดได้เห็นเขาชกออกโทรทัศน์เป็นประจำผมชอบเขาตรงที่มีอาวุธศอกดีมากไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อนว่าจะได้ขึ้นเวทีพบกับคนที่ตัวเองชื่นชอบได้มาเจอกันในครั้งนี้ทำให้ผมรู้สึกดีใจมากและผมพร้อมเจอกับพี่เมืองไทยในสภาพร่างกายที่ดีที่สุดอยากให้ต่างคนต่างสู้ได้อย่างเต็มที่เพื่อคนดูจะได้รับชมการแข่งขันที่สนุกครับ ในฐานะที่เป็น FC มานาน นักรบเผยว่าตนรู้จักและศึกษา เมืองไทย มาเป็นอย่างดีโดยเตรียมลูกแก้ทางเอาไว้เรียบร้อยพร้อมเดินหน้าเก็บแต้มชัยไฟที่ 7 เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ตามล่าฝันไปลุยศึกในระดับโลกสักครั้งในชีวิตให้ได้ พี่เมืองไทยเป็นมวยสไตล์บูดุดันมานานแล้วจุดแข็งของเขาคือมีความอึดทนสูง นอกจากนั้นยังมีลูกศอกที่อันตรายมาก หน้าที่ของผมคือต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมสู้มากที่สุดเอาไว้ก่อนไฟต์นี้ผมตั้งใจมากอยากเก็บชัยชนะเป็นไฟต์ที่ 7 ให้ได้เพราะผลงานกำลังดีไม่อยากแพ้แล้วทำให้ฟอร์มสะดุดส่วนที่เหลืออยู่ที่การพิจารณาของบอสชาตรีแล้วว่าผมเหมาะสมมากพอหรือยังที่จะได้สัญญา ONE ครับ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่ม 20:30 น.รวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onefc.com และ Instagram ONEChampTH